สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ เมื่อนี้ก็มีช่างเข้ามาทำรั้วคาวบอยครับพี่น้องครับรั้วคาวบอยจะหน้าตาเป็นยังไงออกมาเป็นยังไงครับ บรรยากาศรอบๆนี้ครับ พอเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วครับชาวบ้านก็เอาพวก พวกวัวพวกควายครับ มาผูกไว้ครับ เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งครับ ของชนบทแถบนี้ครับ เราไปดูกันว่าช่างเขาทำอะไรบ้างครับ กับรั้วคาวบอยพวกนี้ครับเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงวันนี้จะเสร็จไหมครับ หนาวแห้งครับวันนี้ศรีสะเกษ หนาวมากครับหนาวสุดประมาณสิบ สิบสอง สิบสามองศาครับยามกลางคืนครับเช้ามาประมาณสิบสามองศาครับสิบสี่องศาประมาณนี้ครับถือว่าหนาวสุดหนาวจริงๆครับปีนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ กับประเทศไทยนะครับ แต่สิ่งที่ผมกลัวสุดคือหน้าร้อนมันจะร้อนสุด โคตรโคตรเหมือนปีที่แล้วครับพี่น้องเอ๋ย ปีที่แล้วนี่โหแบบร้อนไม่มีที่อยู่เลยนะครับร้อนแบบไม่มองอยู่เลยครับ ร้อนแบบสุดๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรเป็นยังไงครับเข้ามาใกล้ๆครับพี่น้องครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้ที่มึงรถตู้กับอยู่ครับทีมรถตู้ไม่ได้อยู่นี่ครับ ช่วงนี้เพิ่งแสดงให้กรุงเทพปริมณฑลครับช่วงนี้จะไม่ค่อยมีอีสานใต้นะครับผมช่วงนี้ ถ้ากลับมาก็พวกอีสานตอนกลางตอนบนนู่นครับ บ่รู้คือกันว่า ทีมรถตู้จะได้เข้ามาบ้านตอนใดครับ หลายๆคนนี่ครับมันถามหา ประตูนี้นะครับผมประตูนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมติดตั้งแต่ว่า อยากให้ไม้ล้อมเขาก่อนสินะครับ ไม้ล้อมเข้าแล้วมันจะได้ไม่เหยียบ รางเราพังครับ มันจะง่ายต่อการดูแลครับ เอารถรถไม้ล้อมนี้รถเข้าใหญ่มากครับ นี่เป็นอุปกรณ์ของเพิ่นครับผม นั่นรั้วสำเร็จนะครับอันนี้จะเป็นรั้วสำเร็จครับพี่น้องครับ เขาก็จะมีอุปกรณ์เขาอันนี้จะเป็นเข็มที่สั่งมาครับผมยานมันล่มครับก็เลยเสริม เข็มลงไปครับ ตอนนี้เพิ่นติดตั้งอันนี้แล้วครับตั้ง ตั้งเริ่มตั้งเสาครับ เริ่มตั้งเสาขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวก็สอด สอดเรียกว่าสอดคานครับ สอดคานลงไปนะครับ มันจะห่างๆนะครับ พวกนี้คือ เอ่อ งานพวกนี้มันก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ มันจะบ่สูงมากอย่างที่เราต้องการ แล้วก็ ไม่ชิดครับ บ่ชิดกันแบบไม่ทึบเลยนะครับ ตอนนี้ช่างเริ่มตั้งเสา ตั้งเสามาวางนะครับ เป็นเสาสำเร็จครับ พวกนี้จะเป็นงาน งาน งานกึ่งสำเร็จนะครับ มา มาลงนู่นนี่นั่น มาเทฐาน มาเทยึดหน้างานเท่านั้นครับ แต่ทุกมื้อนี้ครับ รั้วต่างๆครับ มันจะมีรั้วสำเร็จ รั้วที่แบบว่า เอ่อ มีแผ่นพื้นสอดลงไปในช่องๆ หรืออีกบาง บางงานก็จะเป็นพวกเข้าแบบขับเทปูนลงไปเลยครับ ง่ายมากครับ มันจะออกมาเป็นเหมือนรั้วประมาณนี้ครับ รั้วสแตนเลสที่ผมเห็นนี้นะครับ ง่ายมากครับ ทุกวันนี้เขา เอ่อ ประหยัดออกแบบมาเพื่อประหยัดแรงงานคนครับ แล้วก็ช่างมีฝีมือมันหาหน่อยครับ หายากมากครับ ทำให้ต้องออกแบบเพื่อให้มันประหยัด ประหยัดเวลาครับ แล้วก็ประหยัดคนที่สุดครับ ทำงานให้ออกมาเร็วที่สุดครับ ผมว่ามันก็โอเคนะครับผม ประหยัดแรงงาน ประหยัดเวลาครับ ประหยัดคนครับ อันนี้จะเป็นเสาเข็มที่ผมเสริมขึ้นอีกเพื่อให้มันสูง แล้วก็ ป้องกันการที่มันจะ เขาเรียกว่าหยังครับ เอ่อ ป้องกัน บ่ให้มันหงายนะพร้อมครับ ช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ อยู่นี่ใน ในบ้านครับ ช่วงนี้ก็มีแต่ป้ากับลุงครับ แล้วก็ มีแม่บ้านอีกคนหนึ่งครับ รวมเป็นสามคนนะครับ ที่ทำงานอยู่นี่ครับ มันก็เฮ็ดงานท่าทีมงานรถตู้ครับ ทำความสะอาดครับ ดูแลปัดกวาดเช็ดถูครับ แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยของบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เมื่อวานเบิ่งในคลิป เอ่อ ช่องศรีสะเกษสร้างบ้านแล้วนะครับ มันเจาะรูลงไป ทำเหมือนง่ายมากครับพี่น้อง มันมีเครื่องมือเครื่องจักรที่ ประหยัดแรงงานคนครับ แล้วก็ประหยัดเวลาครับ มื้อนี้ผมว่าเขาเจ้าน่าจะแล้วนะครับพวกหัว ทำไม่ยากเลยครับ อยากได้ครับไปใส่สวนทุเรียนครับพี่น้องเอ้ยแต่เงินไม่มี <laughs> มันแพงมันก็บ่แพงหรอกครับแต่ว่ามันมันพื้นที่มันเยอะครับ ก็ต้อง ไว้แบบมันก่อนนู่นครับจะโด โดโด โด ใส่บุบลูกไส้เป็นท้องขาว โดจะยิงนิดนึงนะครับช่วงนี้ <laughs> โดเอ้ย ดูก็จะมุดมุดออกครับ หอยแบบนั้นมุดออกได้ครับมุดเข้ามันออกได้ครับถ้าเกิดเราใส่ประตูหน้าเลยครับดูก็เอาออกได้ปกติครับ ปวดนะ ปวดครับ ปวด โดหนาวไหม หนาวโดบอก โดเอ้ย บรรยากาศนั่นนี่ครับหนาวเย็นมากครับศรีสะเกษครับบ้านพี่น้องจากองศาครับทางนี้เช้านี้ตื่นขึ้นมาสิบสามองศาครับยามมันขึ้นผมบ่ฮู้ครับพี่น้องเอ้ยแต่รู้ว่าหนาวมากครับ ผู้ใดอาบน้ำเนี่ยครับมื้อนี้ครับ พิมพ์มาได้เลยครับว่าใครอาบน้ำครับเออมื้อนี้ผมบ่รู้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ไสครับ พี่น้องผู้ใดรู้ก็บอกผมนะครับว่าสาวน้อยนู้นคุณปู่มาอีกแล้วครับ สาวน้อยเพชรแพงแสดงอยู่ไสครับมื้อนี้มื้อแลงนี่ครับ บรรยากาศในมื้อนี้ครับพี่น้องครับค่อนข้างจะเหน็บหนาวเหลือเกินครับ ดูก็จะหนาวนะดูเนาะ ไม่รู้ว่าทองขาวน่าจะมุดอยู่แถวนี้ครับทองขาวมุดอยู่แถวนี้แหละครับมันหนาวแห้งครับทองขาวก็น่าจะไหวเหมือนกันครับ นี่ครับช่างเพิ่นก็เริ่มตั้งเสา ได้เยอะแล้วครับ ตั้งเสาแล้วก็สอดดันสอดนี่ก็น่าจะ วันนี้น่าจะเสร็จครับใน planning ผมว่าน่าจะเสร็จดูแล้วครับเพราะว่ามันตั้งเสาเสร็จก็สอดสอดค่านี่ครับแต่งนู่นนี่นิดนึงก็ไม่ยากครับ พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพูนครับ พูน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  พูน ทำอะไรโด <laughs> คันบ่พี่น้องเอ้ยหนาวบ่รู้ครับ คนน่ะ พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับพี่น้องครับ นอกจากเครื่องมือนี้เขา adapt เนี่ยเขาเจ้าก็ adapt มา มาผสมปูนได้ด้วยครับ มันเป็นเหมือนสว่านตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งครับ แบบนี้ก็มี โดโด้ก็นอน บรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้องครับศรีสะเกษก็หนาวมากครับหนาวสุดๆตั้งแต่ที่ผม ในบ่รู้ครับ ในรอบที่สิบปีที่ผมมาอยู่นี่ครับเป็นปีที่หนาวสุดๆครับ หนาวอีหลีอลอครับ หนาวจริงหนาวจัง พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามครับผมศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เราสร้างบ้านแถบอีสานตอนใต้นะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาได้ครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ